อ่ะ สะอาดแล้วค่ะ หนูเอารูปอะไรดีคะ แม่ช่วยเลือก น้องเพลงชอบรูปอะไร
แล้วจะวาดคุณหนู
อีหมูไหมคะ
เอาค่ะ แต่เราต้องมีสมาธินะคะทุกคน
หงายให้หมดก่อนลูก อ่ะ หมู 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 หมู
เราก็หา แล้วก็
นี่ไง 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 ตัวมันอยู่ไหนนะ อ่ะ ดู ดูตัวอย่างค่ะคนสวย ปึ๊บปึ๊บ ตัวมันอยู่ไหนนะ
แม่คราวนี้มันไม่ใช่
ใช่
ไม่แม่มันต้องเป็นอันนี้
อ่าอ่าเออ ใช่ แม่หยิบผิด แล้วตัวมันอยู่ไหนอะพี่เพลง
นี่
เออ อ่ะ เชิญค่ะ แขนหมูสีชมพู เอาแขนหมูสีอื่นได้ไหมอะ
แม่ง่ายๆเอง
อ้าวเหรอ
เจอแล้ว
เอาเหรอ อ่ะ หาสิ อยู่ไหนอะ หมูมีผีเสื้อมากินหัวได้ไหมอะ มีอะไรบ้าง ราวบ้าน ล้อมไว้อย่าให้หมามากิน
แป๊บนึงต้องหาคนหนูก่อน
หาอะไรนะ
หาคนหนู ไม่ถ่ายวิดีโอไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้แม่ตัดให้
ทุกคนขาหาจมูก หาจมูกจู่ไม่เจอ
แม่เจอแล้ว ตัวมันสีอะไรลูก สีส้ม ขามัน แขนมันสีอะไรนี่ แขนมันสี
นี่ไม่เอาเท้ายาวกับเท้าเล็กก่อน
<laughs> เอ้า มันผิดเหรอ แล้วมันมีหลายขานะพี่พิมพี่เจ้าขาไหน มันเขียวหลายอันมากเลยอะ ไปดูสิ
เห็นแล้ว
เออได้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  อันนี้แหละสวยแล้ว หนูมีแขนไหมคะ หนูมีแขนไหมคะ โอเคค่ะ โชว์หน่อยค่ะอ่ะ เติมผีเสื้อ
เตรียมสภาพอากาศหน่อยนะคะ
สภาพอากาศก่อนนะคะ มีอะไรอีกไหมลูก อืม อืม ต้นไม้ หมดยัง
แล้วต้นหญ้า
น้องยังแกะออกไม่หมดเลยจากไอเนี่ย จ้ะ โอเค โชว์ก่อน เดี๋ยวแม่จะปิดวิดีโอแล้วค่ะ โชว์กันค่ะ
นี่ค่ะที่เราทำคือคุณหมูกับคุณหนูนะคะ
คืออะไรคะ
แล้วพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายให้ทุกคนชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊าย